นะคะตำรวจกองกำกับการสองกองบังคับการสี่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าตำรวจไซเบอร์นำกำลังไปจับนางสาวสุปรียานะคะอายุ ยี่สิบแปด ปีชาวชลบุรีค่ะจับได้ที่บ้านพักนะคะในอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีซึ่งก็เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดน่านความผิดฐานฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่นแล้วก็นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะคะโดยเมื่อเดือนตุลาคมปี หกหนึ่ง ผู้เสียหายแจ้งความว่ามีคนร้ายใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่าวินัยภาพโปรไฟล์เนี่ยเป็นรูปของพระวินัยพระลูกวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดน่านซึ่งก็รู้จักกันดีอ่ะและส่งข้อความมาทาง เฟซบุ๊ก ขอยืมเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทผู้เสียหายก็หลงเชื่อโอนเงินไปให้กับคนร้ายแต่เมื่อเจอพระวินัยก็เลยสอบถามเรื่องของการยืมเงินแต่พระวินัยเขาปฏิเสธสุดท้ายรู้ว่าตัวเองถูกหลอกค่ะผู้ต้องหาเองผู้หญิงคนนี้ค่ะยอมรับสารภาพว่าเป็นบัญชีจริงของเธอแต่ว่าเธอเนี่ยไม่รู้เห็นนะคะเรื่องที่คนร้ายปลอม
ครับ อืม
เฟซบุ๊ก ไปหลอกยืมเงินค่ะโดยอ้างว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเพจ เฟซบุ๊ก เพจหนึ่งเนี่ยเขาประกาศรับสมัครรับสมัครคนโอนเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟให้กับชาวต่างชาติที่มีบ้านอยู่ในประเทศไทยโดยเห็นว่าเอ๊ะมันก็ง่ายนะรายได้ดีด้วยก็เลยสมัครมีการส่งบัญชีธนาคารของตัวเองให้กับแอดมินเพจค่าจ้างเขาบอกว่าครั้งละสามร้อยบาทหากวันไหนโอนเงินใช้กับแอดมินนะแอดมินก็จะข่มขู่แล้วก็กล่าวหาว่าเดี๋ยวจะแจ้งความจับนะจนกระทั่งมีหมายศาลมาที่บ้านก็รู้สึกกลัวค่ะก็เลยหลบหนีมาที่นนทบุรีโดยทางพันตำรวจเอกอนุชาศรีสำโรงผู้กำกับการสองกองบังคับการสี่ของสอทก็บอกว่าตอนนี้มีผู้เสียหายหลายรายค่ะถูกคนร้ายคือหลอกลักษณะแบบนี้ล่ะค่ะก็เลยฝากเตือนเลยนะว่าหากว่ามีใครขอยืมเงินเนี่ยส่งข้อความมาอย่าเพิ่งโอนให้นะควรโทรศัพท์ไปสอบถามก่อนเช็คให้ดีค่ะ
ครับ
รวมถึงคุณผู้ชมคะหากว่าจะสมัครงานใช่ไหมไม่ควรที่จะให้เลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักหรือบัญชีธนาคารหรือว่ารหัส โอ ที พี กับบุคคลใดที่เราไม่รู้จักเพราะว่าคุณอาจจะถูกคนร้ายนำไปก่อเหตุหลอกลวงได้ค่ะ
อ้าวอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นผู้หญิงแต่ว่าปลอมตัวเนี่ยฮะหลอกคุยแชทเป็นหนุ่มหล่อหน้าตาดี และสุดท้ายขอแต่งงานแล้วก็เชิดเงินไปนะครับตำรวจกองบังคับการการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือว่าบกปอทเนี่ยจับกุมนางสาวปรารถนาผู้ต้องหาครับ ร่วมกันฉ้อโกงด้วยการแสดงตนเป็นคนอื่น ร่วมกันโดยทุจริตนะครับ โดยการหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ คือปี ห้าเก้า เนี่ยมิจฉาชีพบอกว่าปลอม Facebook เป็นหนุ่มอังกฤษหน้าตาดีเลยฐานะรวยครับแชทมาคุยกับหญิงคนหนึ่งอายุ
ค่ะ อืม
ห้าสิบสาม ปี
ค่ะ
หลอกให้รักแล้วก็ขอแต่งงานแล้วหลอกเลยนะ จะส่งพัสดุเงินเนี่ย หกแสนห้าหมื่น ยูโร เอ๊ะตอนนั้นน่าจะฉุกคิดได้แล้วนะเอ๊ะทำไมมันถึงเป็นสกุลเงินยูโรได้
อืม เออถ้าเป็นหนุ่มอังกฤษมันน่าจะเป็นสกุลปอนด์เนาะ
นั่นน่ะสิฮะ
เออ
ปรากฏว่าถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยกว่า ยี่สิบสาม ล้านบาทนะครับ บอกว่าเดี๋ยวจะเนี่ยฮะจะส่งมาให้พร้อมกับผู้เสียหายเลย เป็นค่าใช้จ่ายในวันแต่งงานครับ จากนั้นก็มีหญิงไทยเนี่ยอ้างเป็นพนักงานบริษัทขนส่งพัสดุแจ้งบอกว่าเธอต้องเสียค่าธรรมเนียม โอ้โห อันนี้นี่คือแบบหลอกลวงแบบนี้เลยนะ เราคงจะรู้ดี
ค่ะ
ต้องเสียค่าธรรมเนียมเสียภาษีต่างๆนะฮะ ถึงจะรับเงินแล้วก็สิ่งของได้ ผู้เสียหายเนี่ยหลงเชื่อครับ โอนเงินให้มิจฉาชีพ สอง บัญชีทั้งหมด สิบเก้า ครั้ง รวมเป็นเงินหนึ่งล้านสี่แสนกว่าบาท แล้วสุดท้ายเนี่ยไม่ได้ทรัพย์สินแล้วก็ไม่ได้เงินแม้แต่บาทเดียวนะครับ พอรู้ตัวปุ๊บเนี่ยอ้าวถูกหลอกให้รักแล้วก็กลายเป็นแก๊งมิจฉาชีพแบบนี้ก็เลยมาแจ้งความกับตำรวจบกปอทนะครับ เมื่อวานนี้ครับตำรวจเนี่ยตามไปรวบตัวนางสาวปรารถนา ซึ่งเป็นหนึ่งในเจ้าของบัญชีธนาคารที่ผู้เสียหายเนี่ยโอนไปนะครับหรือบัญชีม้าที่อำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์ครับเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยผู้ต้องหาให้การภาคเศษตลอดข้อกล่าวหาเลยนะแต่ตำรวจบอกมีหลักฐานชัดเจนมั่นใจเอาผิดได้นะครับ
ขณะที่ตำรวจสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็จับตัวนายกันรวิทย์หรือว่าโก้ราชเทวีค่ะผู้ต้องหาฉ้อโกงนะคะที่หลบหนีศาลไม่มาตามนัดด้วยไปจับได้ที่คอนโดแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะโดยทางพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็บอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยจะสร้างโปรไฟล์ในสื่อออนไลน์เนี่ยเหมือนคล้ายๆกับเคสของที่คุณต้นกล้าบอกเลย
ครับ
ฐานะดีรวยค่ะหลอกให้เหยื่อนี่หลงเชื่อโดยจะเลือกเหยื่อที่เป็นคุณหมอจบใหม่หรือว่าพนักงานออฟฟิศคุยกันทางแอปพลิเคชันจนกระทั่งเหยื่อเนี่ยหลงรักจากนั้นก็เริ่มหลอกเอาทรัพย์สินต่างๆค่ะบางรายเนี่ยสูญเงินกว่าสองล้านบาทเลยนะ พอจับได้ผู้ต้องหาก็ยอมรับสารภาพว่าเคยคบหากับผู้หญิงคนหนึ่งจริงแต่ว่าเลิกรากันไปแล้วหลังจากนั้นฝ่ายหญิงก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับเขาเขาเองก็พร้อมที่จะชดใช้ค่าเสียหายให้ส่วนที่ตัวเขาไม่ไปตามนัดอ้างว่าผ่าตัดข้อเท้าก็เลยไปไม่ได้แต่ว่าตำรวจบอกว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยก็คงต้องมีการนำตัวผู้ต้องหาส่งศาลแขวงพระนครใต้ต่อไปค่ะ
อืม